ลักพาตัวกับเมาคีพบถ้ำมหาสมบัติเยอะมากเลยนะครับกระจายกันมาทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
เอาเท้าหล่นเอา
บรรลุลักพาตัวกับเมาคีพบถ้ำสมบัติมากนะครับตอนนี้กระจายมาทาง เมาคีค่ายแพคานได้นะครับ
เก่งเก่งคนนี้เก่ง
ลอดถ้ำพญางูขาวก็ว่างแล้วนะครับตอนนี้นะครับ บุกถ้ำพญางูขาวว่างแล้วนะครับเชิญเลยครับบุกถ้ำพญางูขาว เมาคีปลาเป้าก็ว่างนะครับใครที่ยังไม่ทำกิจกรรมเมาคีปลาเป้าเชิญเลยครับ เชิญเลยเชิญเลย เร็วเลยนะครับ
ชมไปเลย
เมาคีปลาเป้าว่างอยู่นะครับเชิญเลย
มือนี้จับมือนี้จับก่อนมือขวาจับค่อยเปลี่ยนขา จับให้แน่นๆก่อนจับแล้วเปลี่ยนนั่นแหละครับ
ตอนนี้เขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เก่งมากถ้าใครดึงมันแบบอาจารย์แบบนั้นนะเหมือน
จับก่อนเอามือจับก่อนจับแล้วเปลี่ยนขา ค่อยเซ็นไปรอตรงนู้นครับลูกมือจับดิมือจับมือจับเชือก จับเชือกก่อนนี่มือจับเชือกก่อนนี่
ขามันติดใช่ไหม
โอ้ย เอามือจับเชือกจับเชือก เหยียบข้างล่างดิอินดี้เหยียบข้างล่างครับ เหยียบข้างล่างไม่ได้
ไม่ใช่ตาย เดิน
ห้ามเขย่านะห้ามเขย่านะ ห่วงนะ
ตอนนี้มันเขย่าแล้ว ตอนนี้มันเขย่าอ่ะ
ค่อยใจเย็นไม่ต้องรีบ ช้าช้าช้า
เดี๋ยวขาเต้น วางขาโอ้ยเชือกกระจับ ไม่สั่นนะ โอ้ยสั่นเลยสั่น โอ้ย นี่เขียวไปใหญ่เลย ไปเร็วไม่ได้
เชิญนะครับลายลงโดดเชือกตอนนี้ว่างแล้วนะครับ เมาคีพบถ้ำมหาสมบัติก็ว่างอยู่นะครับเชิญเลยนะครับ
โอ้ยกระทิง โอ้ย
โค้ชเหรอ บอสอ๋อบอส เย็นเดี๋ยวบอสเดี๋ยวลงให้เพื่อนไปก่อน
ปาเซล่านามสูงตอนนี้ว่างอยู่นะครับปาเซล่านามสูงนะครับ
ก้าวไปเฉียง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 เท้าเฉียงเฉียงออกไป
นะครับ 9 พันไปได้เลยนะครับ
เท้าเนี่ยเฉียงเฉียงเนี่ยปล่อยยก แล้วก้าวไปเฉียงเฉียงแบบเนี้ย แล้วซ้ายขวาไปให้เข้าไปเส้นใส่ไปก่อนเอารายงานตัวพิรวัตร ผมชื่อ มือยกด้วย
เย้
ชื่อเล่น
ช้า
ป.3/1
ไปฟันนะ
เหรอทำไมเรามีพี่น้องกี่คน
ทำไมเราไปประจนภัยอ่ะ อย่าสั่นอย่าสั่น
มารอก่อนยังไม่ขึ้นต้องมาครบ มาครบมา
กระทิงสั่น
ก้าวสองมือ
อะไร
เดินเฉียงๆอย่างที่ครูบอก ก้าวเลยไปข้างหน้าเลยสบายโอ้โห
ลิง
นี่เราเดินมาเป็นหลายร้อยคนแล้ว
โอ้ยกระทิงอย่าสั่นนะ
ใครจะไปสั่นเราไปไม่ต้องสั่น กระทิงเหรอไม่ใช่หรอกไอ้นี่มันหมู
กระทิงชื่อกระทิง
หลุมด้วย
โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้แล้ว เอาไปเก็บมาสิ ไปเก็บมาสิ
อาเซล่าเลือกประตูไม่ได้ยินเสียง ตะโกนชื่อโรงเรียนเลย
นี่ไง
อาเซล่าเลือกประตูนะครับ ไม่ได้ยินเสียงตะโกนชื่อโรงเรียนใจดีด้วยครับเชิญเลยครับ เอาละครับเอาทีวางเป้าครับฐานคนชื่อเอครับแต่ใจดีนะครับ เอาฐานคนชื่อเอเฮ้หน่อยครับฐานคนชื่อเอ เฮ้ บอกนะครับฐานคนชื่อเอแต่ใจดีนะครับ ทักฐานนะครับ4-5 คนล้วนแล้วแต่คนชื่อเอใจดี
ทิ้งไม่ต้องไปค่ะทิ้งไปค่ะพอแล้วพอแล้ว
เชิญนะครับคนสวยคนหล่อที่มาจากคลองหลวงนะครับ
โอ้ย โอ้ยเกือบ เอาได้สามสิเร็ว โอ้ย ไป เกือบเข้าโอ้แน่นาลีของนั้นอ่ะ ลูกสุดท้ายชีวิตพอดเฮ้ย แขน เฮ้ย นี่เลยค่ะ ทิ้งลูกสุดท้าย เขียดขอบเขียดลูกต้องไปต้องไป เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วมากระโดดเชือกครับมากระโดดเชือกเร็ว
โอ้ย เข้าด้วยเข้าด้วยเมื่อกี้ เข้าเข้าตรงไหน 10 แล้วก็ อุ้ย
ข้ามหัว
ความหัว
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
อะไรเนี่ย
ไปโดดให้พร้อมกันนับ1 2 3
1 2 3 ไป ไปก่อนจังหวะ
ยิงเลยเยี่ยมมากเก่ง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 
เฟนออกมาก่อน มันยิงไม่ไป โอ้ ต่ำว่ะอ้าวลูก
วันนี้เรามีทั้งหมด 20 ฐานเลยนะคะคุณครู ฐานแรกเป็นฐานเที่ยวนครวังเย็นนะคะฐานที่ 2 มนรกพาลักพาตัวนะคะ
ไปเดอร์แมนเท่าไหร่เนี่ย20
ก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะโรงเรียนเฟื่องฟ้านะคะที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องสถานที่ในการ ชุมนุมลูกเสือสำรองครั้งที่ 1
เสร็จแล้วเข้าแถวตรงนู้นครับ เข้าแถวรอเลยเข้าแถวรอ
เฮ้ย แถวตาม ดาวไม่ใช่ตามที่ครูเนี่ย
ผูกเชือกด้วยนะลูกนะ ก็ยืนก่อนลูกยืนก่อน
ได้เลย
ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดิน จับเชือก สองข้างนะคะจับสองข้างเลยค่อยๆ เพื่อความไม่ประมาทค่อยๆจับเชือกเลยนะคะ คนตัวดำแต่ใจดีใช่ไหม ว่างว่างอีกแล้วฐานปลาเป้า ลองตีปลาเป้า
ได้แล้ว เอาย้อนกลับไปไหม คุณครับ เอาบอลย้อนกลับไปไหม
อุ้มกลับไปคืนคุณครูครับผม อุ้มเอามืออุ้มบอลจับบอลไปคืนคุณครู จับครับจับเอามือจับ
อะไรเนี่ย
เอามือจับครับมือจับเอามือจับแล้วก็ไปคืน
เอาพยายามเดินมานี่ครับหยิบขวดน้ำมาแจกให้น้องเลยหยิบมาเรื่อยคุณครูเดินออกมาเลยครับอย่าไปตรงนั้นเด็กจะช้า
โรงเรียนเตรียมบัณฑิต โรงเรียนสวนอักษร เซนต์ดอมินิก โรงเรียนสีวลีคลองหลวง โรงเรียนทิพากรวิทยาการ
นั้นเนี่ย สร้างให้คนทุกคนเป็นคนดีมีระเบียบวินัย วันนี้ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือพี่น้องลูกเสือทุกคนนะครับโดยเฉพาะลูกเสือสำรองได้มาร่วมกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งโรงเรียนเฟื่องฟ้านะครับได้ จัดทำในสิ่งที่ดีที่งามเกิดขึ้น
ลูกเสือครับเนตรนารีครับ
นะครับ ผมหวังว่าประสบการณ์ที่ ท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และพี่น้องลูกเสือสำรองทุกคนนะครับได้รับในวันนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ขอให้พวกเราทุกคนนำประสบการณ์นี้เก็บไว้ ในใจของท่านแล้วก็ขอให้ช่วยกันทำความดีต่อไป ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต2และสำนักงานลูกเสือ เขตปทุมธานีเขต2นั้นต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่านผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ทุกคน หวังว่าพวกเราคงได้พบกันอีกในท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
ลูกเสือเนตรนารีพนมมือ
จงได้โปรดดลบันดาล ให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพและขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้มาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
แพ็คตรง จัดระเบียบพัก
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
มือลงน่ารักมากเลยครับต่อไปเรียนเชิญผู้แทนชักธงชาติ แพ็ค เคารพธงชาติดึงลงเลยครับดึงลงเลยลูก ผู้กำกับทำบันทึกหัดนะคะลูกเสือยืนตรงเฉยๆไม่ต้องทำนะลูก